จ้าไม่เอา
สิลงว่างเลิกเบิดเอ้ย
ว้าย
หูว่าตรงนึง
ว้าย
นี่นั่นนะนะ
โอ
โอ้ย้พูด
ยพี่เด้
พูดนะครับ นี่ครับ สำหรับเห็ดบดนี่คาดว่าจะเป็นเห็ดสุกแล้วล่ะ
อืม
ใช่แล้วน้องนึง
นี่ดิ
อ่ามันนี้ก็ยังมีได้เก็บอยู่นะครับ
อืม
ตื่น
อืม ผักจ้างามๆอยู่ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพญามิยายพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับ สวัสดีพี่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็พอกันลงหนึ่งกับบานวินในวันที่เท่าไหร่หนึ่งหนึ่งวันนี้
มื้อนี้ก็ตรงกับวันพุธเนาะจ้าตรงกับวันที่ยี่สิบจ้าเดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกจ้า
วันนี้เราเข้ามาพิกัดป่าบ้านน้องเมฆเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
อยู่ในเขตตำบลหอยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้ไปลุ้นกันเบิ่งนะครับ อากาศเย็นแห้งกว่าเก่าเนาะวันนี้น้องหนึ่งเนาะ
จ้า
หมอกกระลงเนี่ยครับสิมีเห็ดหยังแน่เนาะครับอยู่ในป่าบ้านน้องเมฆนี่ครับไปลุ้นกันเบิ่งครับ
ไปจ้า
ครับเริ่มต้นเข้ามานะครับ ก็มาแถวเทิงป่าย่างหน้านะครับมองเห็ดแดงหนาแดงด่างนี่แหละหลังจากเมื่อวานเห็นนะครับ
พอแล้ววินพอแล้ว
เห็ดแห้งน้องหนึงทั้งนั้น
เห็ดไข่คักๆหนึ่งหนึ่งบาท
ถึงโพดเนี่ยนั่นบนน้องหนึง
โอ้ยทั้งโพดเลยจ้ะเห็ดไข่อีหลีไอ้วิน งามๆเลยจ้ะ
ตะไคร้
เห็ดตะไคร้อยู่ทึ่งโนนโพนเลย
แต่โพนลงมานี่มัน
เห็ดผึ้งขาลายจ้ะ สองดอก
เริ่มต้นมันนี้บ่ได้ห้องกระตาเลยครับเพราะว่าให้เสือเพิ่นลงน้ำเนาะ
จ้ะ
เฮ็ดหยังบัด
เห็ดแดงหนาวิน แดงหนาปลาโกเนาะจ้ะ
นะครับ หลักๆสิมานำหาเห็ดชนิดนี้แหละครับมื้อนี้เนาะ
จ้ะ
มีบ่น้องหนึ่ง
เมียนจ้ะเลี้ยงเลยตัวนี้ โอ้ยสีเพิ่นเนาะ สีแดงดีแฮงจ้ะ อืมตัวนี้ดอกใหญ่ปะจ้ะพุ่นน่ะ อืมตัวนี้ พุ่นน่ะ
สภาพป่าที่เฮ็ดออกนี่ก็ค่อนข้างรกนะครับ ท่านใดที่ได้เบิ่งตั้งแต่ต้นเดือนพุ่นหรือว่าเดือนพฤศจิกาสิฮู้อยู่เนาะน้องหนึ่งหม้องนี้เนาะ
จ้ะ
พออีกอยู่วันนี้
พอเอาอยู่แล้วจ้ะ
หม้องใดเคยออกก็จังออกคือกันเด้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
แดงหนานี่ครับ
แล้วก็เป็นช่วงเฮ็ดไปหายากมื้อนี้ว่าสิไปใส่ปลากะวันพระใหญ่หน่อยวินเนาะ
แม่นมื้อนี้สิบห้าค่ำนะครับ
อืมโดนที่เกิดแนวนี้พี่
หมุนซ้ายขึ้นมาเลย น้ำเพิ่นก็มี
จ้า
ก็กระลุกโคกนี่บ่ตรงนึง
แม่นจ้าพี่ นี่ก็ไอ้วิน อืมได้แต่อันนี้เพิ่นนะ เดี๋ยวน้อยวินสภาพเพิ่นเกิดเนาะ
หาเบิ่งดีๆนะครับเพื่อพี่น้องขึ้นมาก็ได้ครับ
ต้องใจเย็นเนาะ อืมดอกใหญ่ใส่บิ๊กๆแข็งๆงามๆด้วยจ้ะ
อีกวันหนึ่ง
โอ้ตัวนี้ยังไงงามจ้ะ
ดอกใหญ่ก็ปลาเมื่อวานนั่นหนึ่ง
แม่นพุ่นน่ะ
อีกหนึ่ง
จ้า
ตูมมาลง
แม่นจ้ะ
นี่อีกหนึ่ง
จ้า
อีกจักดอกหนึ่ง
สองดอกจ้า อีกจ้ะ
นี่อยู่กลางโพนเลยวันหนึ่ง
จ้างามเลยวิน พูดละดอกบ่วินเพียนดอกเดียว นะ
เอ๊ะอยู่ใต้ตีนโพนก็มีกัน นี่ครับ
ตัวนี้จูมเพิ่นเตาะเลยจ้ะ
อีกหนึ่ง
อือก็ โอ้ยจูมไหนวินมึงเนี่ย ว่ามันดอกเห็ดกอใหญ่
แม่งจอขางเล็กน้อยเนาะ
จ้ะ
ก็แม่น
แม่นจ้ะ ทางนอนเกิดเอ้านั่นน้องนึงว่าตัว ตัวนี้จูมงามๆคือเก่าจ้ะ
สำหรับเห็ดบดนี่คาดว่าจะเป็นเห็ดสุกแล้วล่ะมื้อนี้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้ะ
เลยบ่ได้ขึ้นไปอีกครับ
จ้ะ
นำมึงเห็ดแดงหนาแดงด่างน้ำปลาเนี่ยนี่ละก่อนเนาะ
จ้ะ
นี่ก็นำมึงเห็ดแดงหนานี่แหละครับก่อน ตอนมื้อนี้ได้มาพี่สิพาไปเบิ่งปลาตอนนี่แล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ข้าได้มือปีง ไปอ้อ
ไอ้วินเห็ดลังเหล่
นี่แหละก็เกิด <laughs> ปลาปลายเนี่ยนี่แหละครับ เป็นเห็ดแดงนาเนาะ
จ้า จุ่มเพิ่นจ้ะ
ตูม
อีกจ้ะ ขาเพิ่นอยู่ไสล่ะไอ้วิน อืม
เมื่อวานก็มีคนเขาอยู่ได้เนาะน้องหนึ่งนี่เนาะ
จ้า
ครับเบิ่งจากร่องรอยนี่เป็นหอยเคียอยู่นะครับ ปุ่น หอยเคียแปลนเบิดนะครับ เคียก็เหลือคือเก่าแล้วเนาะน้องหนึ่งนึงเทื่อ
เห็นจ้ะมาหาดอกเดียวหน่อยวินเนาะ
แม่น
เรือก็มีแต่ดอกงามๆอยู่เลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น ไปเรื่อยๆเมาะๆแม่ๆสองคนนี่แหล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ทางพุ่นนี่บ่น้องหนึ่ง
จ้า ไอ้วินสูนบ่ยางมาเอาหัน
นางมาแนมบ่เห็นที่นี่
ตัวนี้จูมเพิ่นจ้ะ อืม ขาเพิ่น
นี่อีกแม่นบ่น้องหนึ่ง
คู่อีกบ่วิน ไปล่ะ
นี่
โอ้แม่นอยู่
เบิ่งลักษณะการเกิดนะครับ
จนสิบ่เห็นหน่อยวินเนาะ อืม งามขนาดเลยจ้ะ
แล้วพอมองกันสิแนวนี้แล้วเนาะ
พี่ไอ้วินเนี่ยเนี่ย
ใช่แล้วน้องหนึ่ง
นี่ดิ
มองละสี่ห้าดอกนี่ถือว่าหลายเลยครับจุ่มหนึ่งนี่เนาะน้องหนึ่ง
ทำไปเป็นหมูหน่อยวินเนาะ
แม่น เพราะว่ายามนี้เป็นยามปลายฤดูแล้วครับ ก็แม่นนี่น้องหนึ่ง
อืม จำหนึ่งนี่จะหายาก
แม่นไหม
แห้งยากแห้งบ้า ดอกเป็นทีเพิ่นเนาะ
เครื่องตาแล้วน้องหนึ่ง
จ้า
เสียดายเมื่อวานมาบ่ทันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ก็หาเห็ดเผิงเห็ดแดงหาจังปุ่นอยู่ครับ อ่ามื้อนี้ก็ยังมีได้เก็บอยู่ดอกครับ
อืม ตัวนี้เคียงคูเลยจ้ะ
รสชาติเป็นแน่น้องหนึ่งนี่
อู้เคียงหวานเด้อจ้ะนี่
สไตล์เห็ดกอคือกันเนาะ
จ้า
แต่ช่วงอากาศแห้งๆ จนสิสิ้นเดือนธันวาแนวนี้
แห้งแสบหน่อยวินเนาะ
แม่นเย็นๆครับ ครับรุ่นนี้แกงกรอบๆหวานๆนะน้องหนึ่ง
จ้า
รุ่นนี้แห้งเป็นจังไดน้องหนึ่ง
เจ็บเจ็บจ้า
นี่อยู่หกในอามุมสูงนำน้องหนึ่ง
จ้า
ดอกใหญ่ใส่มาทานเลยครับ
แต่ว่าแข็งดีเนาะไอ้วินเนาะ
แม่น
งามคือเก่าจ้ะ ผลทั้ง
มันจะจีบ รอบดอกเพิ่นครับ ขาใหญ่
ตัวนี้แบบขาแล้วไอ้วินหนึ่งหนึ่งว่ะ นี่
ทางขวามือพี่อีกเด้อน้องหนึ่ง
จ้า โอ้ยตัวนี้ดอกใหญ่เลยไอ้วินแข็งๆเลย
ใช่ละ
นี่ น่ะ จ้าดอกหนึ่ง ผักจ้างามๆอยู่
ดอกนี้เปิงเคืองสาวเลยน้องหนึ่งว่า ขายาวน้องหนึ่ง
ตัวนี้ จ้า นี่ก็จูมหน่อยแม่ดอกใหญ่เพิ่น นี่ดอกใหญ่เป็นที่จูมเพิ่น
เห็ดเพิงอย่างหนึ่ง
โอ้ยเห็ดเพิงขมิ้นเด้นี่ไอวิน
เห็ดเพิงแล้วก็
เห็ดแดงหนาจ้ะ
แข็งดีบ่ดอกนี้
แข็งดีอยู่จ้ะ
ตูมงามสุดเพิ่นคือกันนี่น้องหนึ่ง
จ้า
ดอกนี้ก็สุดงามเหมือนกัน
นะมึงขาเพิ่นนี่
นี่แพ็คคู่เพิ่น
จ้า
แกงเห็ดเลยครับ เป็นนี้นี่หากใหม่ ครับ จะมีแม่นเห็ดเพิงบ่น้องหนึ่ง
เพิงดำจ้ะ
เห็ดเพิงดอกที่สี่บ่น้องหนึ่งมื้อ
เห็ดเพิงนี่นับดอกได้เลย
เพิงดำแล้วก็
เห็ดแดงหนาจ้ะ
นี่ครับ ขายาวมาหนึ่งหนึ่ง
จ้า อีกจ้า
ทั้งโพนเป็นอีกบนหนึ่งหนึ่ง โพนนี่สิดอกงามเนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้าดอกมุก
ดอกมุกดอกใหญ่ครับ
อืมอยู่นี่หลายดอกอยู่จ้า จูมเพิ่น นี่ อืมจูมนี่ ใหญ่ครับจ้ะ อืมออกเห็ดนี่ไม่เติมงามหน่อยวินเนาะ
อืม
นะ
เท่หนึ่งหนึ่งเฮ็ดนี่ มาเอานี่ พุ่นนะ
รอบที่สามเลยวินอยู่นี่น้องหนึ่งนะ โอ้ย
แม่นยังบงดอกนี่
โอ้ย ตัวนี้ เกิดใหม่ทับเพิ่น
ว่าจะเอาได้ช่องดอกบ่น้อง
บอยวินดอกเดียวแต่ว่า เหลือครึ่งนี่สิ ไปหมดกินซะนะ
ดอกงามๆก็ยังมีพลอยเก็บอยู่น้องหนึ่ง
จ้า
อากาศเย็นๆแห้งกว่านี้ก็แห้งกว่านี้ก็สิออกหลายกว่านี้คือเก่าเด้อน้องหนึ่ง
จ้า
เป็นเห็ดเป็นเห็ดที่มาพร้อมอากาศเย็นก็ว่าได้เนาะน้องหนึ่ง
แม่นจ้า
มักหนาวครับเพิ่นนี่ จะมีความชื้นหรือว่ามีน้ำหมอกแหล้วเนาะ
แม่นจ้าเฮ็ดแต่หมอกเนาะ
ครับ ย่างหาออกไปหารถไปเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
พุ่นละครับรถจอดอยู่ทางทิศใต้ของป่าเลยนะครับ ป่าหม้องนี้ก็อยู่ใต้ วัดป่าหรือว่าสำนักสงฆ์ภูพระลานแอวขันเด้อครับนี่ เป็นป่าซี่ป่ากอนะครับ ย่างหาออกไปรถสิพาพยายามเบิ่งตอนเนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
พยายามตอนสิพาเข้าเมืองนะครับเพราะว่ามื้อนี้สิมีธุระ เขาอำเภออยู่ครับมื้อนี้เนาะ
จ้า
อ่ะ ย่างมาหอดท่าตอนแล้วเนาะครับกกบกใหญ่หม้องนี้ เอาละ น้ำแห้งขนาดครับมื้อนี้ ไปลงไปเบิ่งน้ำลงหนึ่งนะครับ เป็นจังไดน้องหนึ่ง
ใบไม้ไอ้วินใบไม้
<laughs> น้ำแห้งเบิดแล้วนะครับ มาจะกินน้ำยังอาบไหลหลอดช่องหล่นช่องหินตัวนี้นะครับ เบิ่งน้ำทางหน้าตอนมึงเป็นจังได ใสติ่งลิงคือเก่านะครับ อ่ะหนึ่งล้างไม้ล้างมืออยู่ อ่ะไปเบิ่งกันครับบาน เป็นจังไดน้องหนึ่ง
เบิ่งภายในวินเอาขึ้นมาเบิ่งเบิ่ง
ดึงต้นไหนเด้อเดี๋ยวจะดึงเสือกขึ้น
เบิ่งเบิ่ง ปลาเนี่ย โอ้ยปลาขึ้น
ไม่แห้ง ใบไม้แห้งหลายเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
จะว่าอยู่ในนี้เป็นใบไม้เปียกนะครับ
<laughs> ถึงน้ำ
อ่าเดี๋ยวจึงเบิ่งรุ่นเบิ่งปลากันเบิ่งดีน้ำใบไม้แล้วเนาะ
จ้า นั่น มาแล้วจ้ะพี่น้องปลากดจ้า ตัวนี้ปลาขาว
เคลียร์หาเบิ่งหนึ่ง
นี่เดี๋ยววินวินขึ้นมาเลย นี่นี่
ใช่ละ
นี่ปลากด อืม ปลากดพอดีหมกหน่อยวินเนาะ
ปูหิน
ปูหินลายแห้ง
ปูหินนี่สิคนละอย่างกับปูตามไปใส่วางช่องเสมอแน่นอนตรงนี้
แม่นจ้ะ ปูหินนี่สิตัวหน่อยหน่อยวินเนาะ
วิธีเคลียร์เอาไม้เคลียร์เอาครับ
เพื่อความปลอดภัยจ้ะโอ้ยกระปู คนไหนวิน เอาเดี๋ยวจังมาใส่ตุ่มเนาะนี่เดี๋ยวป้านี่
ครับปลากดหินเลยครับนี่ หรือบ้านเฮาเอิ้นปลาขี้เหียเนาะ
จ้ะ
พี่น้องหนึ่งตัวหนึ่งนี่
ปลายังไงนี่ไอ้วิน
ทิ้งลายหรือว่าปลาหลาด
ปลาหลาดหน่อยเนาะ
อูมันใช่ได้ครับนี่
แห้งน้ำสะอาดแห้งเสียบเนาะ
แม่น
ขึ้นมาดีน้องหนึ่งดิเนี่ยวิน
ปลากด
จ้ะ โอ้ยกระปูเพิ่น ปูหินจ้ะปูหิน
อืม
น้องนึงว่าแม่นปลาดุกอยู่นี่แม่นบ่ นั่นแม่นอีหลีปลากดก็มีตัวนี้ ปลากดก่อน
ใช่เลยหมุนไปใส่ปลาดุก
อืมนี่ รุดรุด รุดลงน้ำซะเนาะ
ได้แล้วหนึ่ง
นี่ นี่ <laughs> นี่ใส่กระตาเรียบร้อย
ใจเลยใจเลย
นี่
นะครับอ่ะเคลียร์อีกหนึ่ง
จ้า
ใส่หนึ่งปลา
ปลากดไอ้วินปลากด
ปลาใหญ่นี่เพิ่นสิลงว่างเลิกเบิดเอ้ยงูมาตรงนึง
ว้าย ว้าย เปลี่ยนแผนกเคลียร์แล้วจ้าบาทนี่
เห็นไหมครับ ตัวนี้เป็นงูน้ำนะครับนี่
แม่นจ้าเอาออกไอ้วิน เอาพ้นลงไป
เดี๋ยวเอาลงน้ำไปกัน
ปล่อยเพิ่นไปหน่อยวินเนาะ เออไปน้องหนึ่งจะไปเคลียร์ไหมบาทนี่ <laughs>
เอางูออกแล้วเคลียร์ออกมากวางๆไป
ปลากดจ้าตัวนี้ปลาเสื่อมไหมนี่ไอ้วิน
ใช่แล้ว
นี่
ใช่แล้วตัวเพิ่นเบิ่งชัดๆนะครับปลาเสื่อมหรือปลาเนื้ออ่อนเนาะ
จ้า
นี่ปลาดุกอยู่นี่น้องหนึ่ง
ใช่เลยนี่ มาแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้เต็น เต็นว่ามันประคอแท้เนาะบาดนี้
ระวังเงียงเพิ่นเด้อ
นี่เต็นใส่กระตา
เดี๋ยวน้องหนึ่ง ปลากด
นึ่งไปสิตื่นเลยพี่
<laughs> เห็นอยู่น้ำแล้วตื่นเนาะ
อุ้ยตัวนี้อีหยังตัวนี้ก็ปลากด
เดี๋ยวแล้ว
นี่
ที่ไหนดีเล่นน้องหนึ่ง มันใส่เคียร์นะครับได้รุ่นขนาดจักสิพอยังไงใส่ใบไม้น้องหนึ่ง
ใหม่ๆหลายแฮะน้องนึงก็เลยเคลียร์เอาเนาะจ้ะ
มีอีกบ่นี่นี่
แบบระทึกแฮงจ้ะ กระปูมีแต่กระปู
มืออื่น
เจ็กน้อยมาใส่ตุ่มนี่อุ้ยน้องนึงว่ะ
มืออื่นนี่แหละเนาะครับ อยู่ดีมีแห้งเนาะน้องหนึ่ง
เด้ไอ้วิน
ในป้ายังน้องหนึ่งเนี่ย
ใส่ ใส่
นี่นั่นไงนะ
โอ้
โอ้ยพูด
อุ้ยพี่เล่
พูดนะครับ
ปลากดพี่น้องนึงเห็นตัวนี้ไอ้วินเอาตัวนี้ก่อน
ปรากฏ ใช่แล้ว
นี่นี่ตัวเพิ่นออกมาข้างนอกเลย นี่ เอาตัวนี้ก่อนบาด อืมเพิ่นมาขอนกันอยู่นี่ก่อน
อืมตัวหนึ่ง อยู่ไหนยังอยู่ได้หนึ่งหนึ่งอ่ะ
จ้ะ
สั่นลงมา
อยู่พี่จ้ะอยู่พี่ไอ้วิน
ได้แล้วหนึ่งหนึ่ง
นี่ดิ เพิ่นมาอยู่ลุมพี่ เสียอีกจ้ะเสียอีก ตัวนี้ยิ่งเขี่ยยิ่งเจอจ้ะ
<laughs>
เพราะว่าเป็นใหม่หลายแห่ง
เป็นปลาดุกมาหนึ่ง
อ๋อไอ้วิน นี่เสตา กำลังเล็มอ้อหนึ่ง
แกงหนึ่งเลยเนาะ
จ้ะ
เบิดมาหนึ่งหนึ่งบาน
เบิดแล้วจ้ะ
จะได้มัดไว้คือเก่านะครับ และมัด อีกหลายมือจังมายามน้องหนึ่งแหอากาศเย็นๆแห้งๆกว่านี้ครับ
แม่จ้ะ
อ่ะมัดไว้เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นสภาพแนวนี้แล้วนะครับ น้ำก็สิไหลลงมาแนวนี้ครับ ตัวนี้ก็จ้องปากขึ้นไว้น้ำนะครับเนาะ เพื่อบ่ให้ใบไม้มาอื้อมาหยังนะครับ นี่นะครับปลาลงมาก็สิ มาอย่างนี้แล้วนะครับบาน มาเบิ่งผลงาน โดยรวมกับน้องหนึ่งกันเลยนะครับมื้อนี้ใน วันที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมื้อนี้ก็วันพุธนะครับเนาะ ผลงานอันดับแรกครับเป็นเห็ดเนาะน้องหนึ่งเนาะ
เห็ดกะมานขนาดเลยเนาะไอ้วินเนาะเป็นเห็ดแดงหนาเนาะส่วนหลายเนาะ
เอ้ยจูมงามๆเลยครับ แม่นพุ่นนะครับ ต่อมาก็เป็นปลา เป็นปลากดปลาปลาดุกก็มีเนาะน้องหนึ่งเนาะ
ได้แกงหนึ่งอยู่จ้า แม่นจ้า
แต่ว่าใส่บ่ใหญ่นะครับใส่ซ้ำนี่พอดี อ๋อพอดีเขาเอิ้นหยังละหมกหม้อบ่น้องหนึ่ง
แม่นจ้า
หมกหม้อหมก อันนี้นะครับหมกใบตองก็ได้เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า เอาเนาะจ้าพี่น้องสำหรับคลิปมื้อนี้น้องหนึ่งก็ไปวิ่งกับพาพี่น้องเขาปลามาหาเห็ดก่อนเนาะจ้าจังมายามปลามื้อนี้ก็มาบ้านน้องเมฆตำบลห้วยคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีเนาะจ้ามื้อนี้ก็จะเป็นเห็ดแดงหนาเนาะจ้าพี่น้องเนาะส่วนมากเป็นเห็ดแดงหนาเห็ดเพิงก็ได้ สามสี่ดอกนี่แหละจ้าแต่ว่าก็ยังคงความหมานเนาะจ้าได้ไต่เห็ดตาหนึงแล้วก็ได้ปลาไปแกงอยู่เนาะจ้าเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์เด้อจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องหนึ่งกับไอ้วินเด้อจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าน้องหนึ่งกับไอ้วินสิพาพี่น้องไปหาอยู่หากินแนวใดเนาะจ้าพี่น้องก็สิได้ฮู้พิกัดแล้วก็สิได้เข้าหาจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เอาละนะครับพ่อแม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับสำหรับการเข้าป่าหาเห็ดและก็มายามปลาตอนนะครับในวันพุธที่ยี่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผม แถมยังมีความหมานอยู่นะครับผม ได้ทั้งเห็ดทั้งปลาเมื่อสู่ลูกสู่เต้าสู่พ่อสู่แม่นะครับมื้อนี้เนาะ ก่อนจากกันมื้อนี้นะครับผม ขอขอบบุญขอบคุณทุกกำลังแรงใจจากพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าทุกท่านนะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์ขอบคุณทุกการกดติดตามนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ที่ร่วมติชมเข้ามาในรายการผิดพลาดประการใดตอบสาบ่ทันใจก็ขออภัยไว้นำนะครับผมอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ขาดบ่ได้ขออำนวยไว้ใช้ให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้า เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกายสุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาร่ำรวยเงินทองมากมีและบารมียิ่งๆขึ้นไปนะครับผม สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพ้อกันมื้อใหม่ครับ